คือการอาจจะค้าขายเล็กๆน้อยๆประมาณอย่างสี่มากกว่าครับ เพื่อสู้ครับ กับตรงนี้เพราะว่างานนี้มันหายากอยู่แล้ว
ก็ใครเขาจ้างทำอะไรก็เอาหมดทำความสะอาดบ้านอะไรซักผ้ารีดผ้าอะไรเอาหมดค่ะ
สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ได้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะการระบาดในระลอกใหม่รอบเดือนเมษายน ที่จะรุนแรงกว่าทุกครั้ง ทำให้มีผู้ป่วยสะสมมากกว่า 80,000 ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว และยังทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 300 ราย ไม่เพียงเท่านั้น ยังทำให้ภาวะเศรษฐกิจ การประกอบอาชีพของประชาชนได้รับผลกระทบ หลายคนตกงาน ขาดรายได้ ภาครัฐ ภาคเอกชน เร่งให้ความช่วยเหลือเยียวยา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
เป็นช่วงที่พวกเราจะต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็มีอะไรที่เราช่วยเหลือกันได้ เราก็จะให้ความช่วยเหลือ เราจะระดมความช่วยเหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของส่วนราชการ ส่วนของคณะสงฆ์หรือว่าในส่วนของ เหล่า กาชาดจังหวัดนะครับ หรือว่าอื่นๆเนี่ยซึ่งกำลังที่จะระดมมาให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ Kalasin Channel ของเราอย่างเต็มที่ครับ
อย่างไรก็ตาม คณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะเร่งด่วน กรอบวงเงิน 85,500 ล้านบาท เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นโครงการเราชนะที่เพิ่มวงเงินให้ประชาชนรวม 2,000 บาท จ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาท ใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน โครงการม.33 เรารักกัน เพิ่มวงเงินให้ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 รวม 2,000 บาทจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 บาท ใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน โครงการคนละครึ่งเฟส 3 วงเงินไม่เกิน 3,000 บาท ใช้จ่ายวันละไม่เกิน 150 บาท เริ่มเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป และในระยะต่อไป ยังมีโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 เพื่อเป็นการสนับสนุนค่าครองชีพอีกเดือนละ 200 บาท ระยะเวลา 6 เดือน โดยจะเริ่มในเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ สนับสนุนค่าครองชีพเดือนละ 200 บาท ระยะเวลา 6 เดือน เริ่มเดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม โครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ รัฐสนับสนุน e-voucher ให้กับประชาชนที่ใช้ซื้อสินค้า อาหาร และเครื่องดื่ม ตลอดจนการบริการกับผู้ประกอบการที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่เกิน 5,000 บาท ต่อคนต่อวัน สูงสุดไม่เกิน 7,000 บาทต่อคนต่อวันเมื่อประชาชนจ่ายกับร้านค้าดังกล่าว ก็จะได้รับ e-voucher จากรัฐในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม เราจะสู้และชนะโควิด-19 ไปด้วยกัน